หารูปถ้าว่า
ยิงบุ้งเย็ดอะไรก็ได้ยิงยิบอะไรบ้างเลย
พันเนียนมืออาชีพ
ปืนติดแนบนี่ไม่ได้ยิง
ครับคือว่าต้องเขามันมีห้องสำหรับ บัตรบัตรคือบัตรแค่
วี ไอ พี
อ่ามีบัตรวี
อ่าวี ไอ พีอ่า
ไอ พี เข้าห้องได้
วีไอพีเข้าห้องได้ปั๊บหยิบปืนปั๊บ
ยึดได้เลยบอกที่ออกบอกไหม อย่าพูดอะไรเลย
ปั๊บ
คนห้ามเข้ามีบัตรคนมีบัตรตู้
เอา
เอา
เข้า
สู้โบราณนี่ปืนปั๊บยิงปุ๊บ
เฉพาะ
ยิงกัน
เร็วเร็วเร็ว
เชียร์นั้นแต่เข้าได้
คุบยิงปักตู้นั้นย่างเร็วเลย
ครับนี่เป็นนี้นี่
ปั๊บ
ใช่ไหม
เอา
เนี่ยปั๊บปั๊บ
โอ้สู้โบราณโจรมา
เอาเข้ามาเป็นนี้อันนี้คือคือบอกเหล็กได้บอกเหล็กบอกปืนคุณยิงจะไปได้เป็นนี้ปั๊บ
เออบอกเล็กเออบอกเล็กกันปั๊บได้เงิน
เอาสู้โบราณโจรมาปั๊บยิงยิงให้เร็ว
เอาไปเลยนี่
ปั๊บ
นี่เลย
โอ้
วันนี้ไม่ไม่ได้
เอา
ต้องเล่ไหม
แล้ววันนี้
ปั๊บอ่าน
แล้ววันนี้มันยิงเพื่อ
นี่ยิง
เออยังเอออันนี้
ยิงถึงนี่ ไปถึงนี้
มา
นี่
ถูกถูกถูก
แล้ววันนี้มันยิงกูวันนี้
เออ
แล้ววัน
ปั๊บตรงนั้นลั่งยิง
นี้
เออ
ได้
ใช่ใช่
จริงจริงจริงยิงแค่คนนี้ลาว
อ่าน
โอ้ยมันอบรมเรื่องปืนมา
เออ
วันนี้
แล้ว
ใช่ไม่ไม่ตีหน้าข้างเอง
นี่วันนี้ถ้าวันนี้ตายมองไปวันนี้เดียว
เออ
มาแรก
เออช่วยมันอบรมเรื่องปืน
ชอบไป
นี่เป็นเรื่อง เรียน